สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคน หวังว่าทุกคนคงจะสบายดีนะคะ Hi everyone, how are you today? ค่ะวันนี้พี่กันจะมาคุยเรื่องณตอนนี้นะคะพี่กันมีปัญหา เกี่ยวกับกับการตอบคอมเมนต์หรือคอมเมนต์เพื่อนๆนะคะ แต่เพื่อนๆหลายๆท่านก็ไม่สามารถที่จะเห็นคอมเมนต์ของพี่กันนะคะกำลังพยายามแก้ไขอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าคนไม่รู้นะคะ ใช้เวลาเป็นวันก็ยังไม่เสร็จเลยค่ะ หรือไม่ได้แล้วหาปัญหาที่เราทำอยู่เนี่ยหาไม่เจอนะคะ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไหนนะคะ มีปัญหาเหมือนพี่การแบบว่าเราคอมเมนต์ไปหาเพื่อน แต่ในในเอ่อเราคอมเมนต์นะ เราเห็นนะคะ แต่เราส่งไปแล้วนะเพื่อนไม่เห็นค่ะ คือส่งไปแล้วเขาก็ไม่เห็นเราว่าเราเออก็ไป support เหมือนที่เขามา support ให้นะคะ ไป support แล้วก็ทำเอ่อก็ดูเต็มอะไรเงี้ยพี่กันให้ให้เกินร้อยนะคะให้ใจเพื่อนๆเกินร้อยเลยจริงๆเออเอ้ยเราทำดีที่สุดแล้วเราเออไม่เห็นเพื่อนๆหลายคนไม่เห็นเลยค่ะมาเป็นเดือนแล้วเพิ่งเพิ่งจะเห็นว่าเออเราทำมาเป็นเดือนแล้วนะเอ๊ะแล้วก็ลองไปดูเอ่อคอนเทนต์เอ่อคลิปของเพื่อนๆนะคะ ที่พี่กันส่งไปเนาะก็มันไม่ขึ้นนะคะ มันไม่ขึ้นเนาะเออเราก็อ้าว เดี๋ยวเขาจะคิดว่าเราไม่ไม่กลับไปหาเพื่อนทั้งเพื่อนก็มาหาเราอะไรเงี้ยทั้งทั้งที่เราก็ทำทุกอย่างเท่าที่จะทำได้นะคะนะคะ ตอนนี้ก็พี่กันกับสามีกำลังซ่อมอยู่ คือแกซ่อมให้นะคะ เพราะพี่กันภาษาอังกฤษก็ได้ก็พอสมควรแต่ก็ไม่ค่อยเข้าใจเกี่ยวกับเทคโนโลยีเนาะก็แกก็พยายามซ่อมให้นะคะ ถ้ายังไงก็พี่กันอะใครมานะคะ พี่กันกลับไปหาทุกๆคนค่ะ ไม่ไม่เคยที่จะไม่ไปหาแล้วก็รักกันทุกคนเลยนะคะ รักรักทุกคนเลยนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ เพื่อนๆทุกคนที่มาเป็นกำลังใจให้พี่กัน แล้วก็ถ้าไม่เห็นคอมเมนต์ของพี่กันที่ส่งกลับไปเอ่อแล้วก็ดูคอมเมนต์ก็ทำให้เหมือนกันปกติ แต่ถ้าไม่เห็นนะคะ พี่กันก็จะพยายามซ่อมให้มันเสร็จนะคะทำไงได้เราโอ้โหเครียดค่ะ เครียดเครียดมากจะร้องไห้ เมื่อคืนนี้ก็ซ่อมไป โอ้โห นอนตีสองตีสามนะก็ก็ก็จบก็ต้องพอ แล้วก็ลุงนี่ก็วันนี้แกก็ทำเกือบทั้งวันเลยก็บอกโอ้ก็ต้องพักเบรกพักอะไรนะคะบอกพยายามจะไม่เครียดมากนะคะ ก็เราทำมาถึงขนาดนี้แล้วเนาะก็อยากให้มัน <coughs> ขอโทษค่ะ ให้มันสำเร็จนะคะ ให้มันสำเร็จไปตามขั้นตอนนะคะ ยังไงก็ พี่กันก็ต้องขอโทษมาณตอนนี้ไม่รู้ความผิดของใครของพี่กันหรือเปล่า ขอโทษค่ะ มันเป็น <coughs> ความผิดของพี่กันหรือเปล่าหรือ เราไปแตะอะไรตรงไหน สตูดิโอก็ไม่ขึ้นนะคะ ใครที่คอมเมนต์มาสตูดิโอพี่กันก็ไม่เห็นเหมือนกัน ก็เป็นแบบว่า เอ๊ะมันมีอะไรเกิดขึ้น เราต้องให้รู้จุดนะคะ ยังหาจุดไม่ได้ว่าเราไปแตะตรงไหนทำยังไง ประมาณนั้นนะคะ ถ้า ใครนะคะได้เห็นคลิปนี้ของพี่กันนะคะ ถ้ามีปัญหาเคยมีปัญหาแบบนี้ กรุณาจะแนะนำพี่กันด้วยนะคะ ว่าจะทำยังไง เพราะว่า อยากให้รู้จริงๆนะคะ เพราะว่าเออเราก็ ส่งกลับมาเนาะ แต่เพื่อนๆไม่เห็น คอมเมนต์ของพี่กัน ทั้งๆที่เราก็เห็นว่าเราส่งกลับไปแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เครียดนะคะ แต่ก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้อะไรเลย ก็ถือว่าเป็นชั่วคราวนะคะ ถ้ายังไม่เห็นคอมเมนต์ของพี่กันก็ พี่กันเข้าไปนะ ทุกๆคนเลยนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปของพี่กัน แล้วก็ถึงไม่ดูก็ช่างถ้าคลิปขึ้นมาพี่กันก็เข้าไปดูแล้วก็ไปเม้นต์นะคะ ก็ก็ขอบอกไว้ตรงนี้ก่อน ค่ะยังไงก็ช่วยคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยว่าทำยังไง จะไปหาใครมีใครเป็นเป็น expert เกี่ยวกับเรื่องนี้หรือเปล่านะคะ นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ รับฟังพี่กันนะคะ แล้วไงเดี๋ยว ขอขอจบไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยว <laughs> ปวดหัว เดี๋ยวไปขอไปทานยาแป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ